จอยวิ่งขอนแก่นได้โพเดียมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ค่อยได้ขึ้นใช่ปะ
ไม่ค่อยได้ขึ้นเท่าไหร่ปกติก็คือจะรับตรงข้างล่างไม่มีเวทีรีบกลับไปซ้อมต่อค่ะ
เหมือนพี่เลยอยู่ที่บ้านพี่จะมี drill ซ้อมปะ drill
ซ้อมค่ะ
ซ้อม drill
ซ้อมรับถ้วยอย่างเดียว
แบบนี้ใช่ไหม
แบบจะทำท่าไหนดีเวลารับถ้วยอย่างเงี้ยเป็นปัญหาหลักของหนูมากเลยเวลาแข่งเสร็จอะ
จริงเราเจอปัญหาเดียวกัน วันก่อนไปวิ่งมาได้ PB เจ็บก้น
วันนั้นหนูก็กินมาเยอะเหมือนกันกินเยอะมากแต่วิ่งได้ปกติแล้วก็ได้โพเดียม
วันก่อนพี่ก็ไปวิ่งมาอีกที่เหมือนกันปวดท้องเหมือนกันปวดทั้งสะโพกทั้งท้องน้อยปวดหน้าอกด้วยคราวนี้ปวดทั้งตัวเลยได้ถ้วยซ้อมตายครับจักรยานเนี่ยเฟรมคาร์บอนครับมันก็จะเร็วที่เห็นอยู่เร็วมากจนเห็นขาเหมือนนิ่งก็จะเป็นจักรยานที่เพิ่มรอบขาขนาดมีคนซ้อนท้ายนะถ้าเกิดไม่มีเนี่ยกล้องจับไม่ทัน
ว่าวิ่งไวกว่าพี่
มีอยู่สิ่งเดียวที่เร็วกว่าพี่ตอนนี้
คืออะไรอะ
เวฟเป็น125i นะ ซ้อมอาทิตย์ละกี่วัน
อาทิตย์ละ6 วันนะคะ
พี่7
ไม่มีวันพักเลยเหรอคะ
ฮะพักวันวิ่ง
เหมือนกันของหนูก็คือพักวันวิ่งแล้วก็วันแข่งคือวันพัก
วันแข่งที่ Recovery วันซ้อมอ่ะเดิน
ซ้อมแบบเดินแต่แข่งแบบไหน
เดิน Recovery
อ๋อ
โพเดียม
โพเดียม
จอยนี่ซ้อมหนักมากนอนเยอะป่ะ
นอนวันละ10 ชั่วโมง
พี่4ต่อเดือนนะ mileage พี่ก็จริงๆพอๆกับจอยเท่าไหร่แล้วนะ
ถ้ารวมทั้งเดือนนี้ก็ประมาณ30,000กว่าได้ละ
พี่2999ลดให้ช่วงนี้มีโปรอยู่
อ๋อ
ผมซ้อมไตรอยู่เหมือนกัน
ปั่น
ใช่
ทุกวันนี้หนูก็ปั่น
ปั่นจักรยาน
ปั่นจิ้งหรีด
ของครับร้อนไหมน้องจอยวิ่งไปหลายกิโล
เฉยๆค่ะ
พี่ก็เฉยอยู่บ้านพี่เปิดไมโครเวฟแล้วก็ซ้อมวิ่งรู้สึกไงบ้างเวลามีคนบอกว่าเราเก่ง
ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
เราได้ยินกันบ่อยใช่
ได้ยินจนชิน
เวลามีคนบอกว่าเก่งตอนนี้ไม่ทะลุหูแล้วหูมันมีภูมิต้านทาน
กับคำนี้แล้วเหมือนกับทุกคนเห็นหนูก็จะพูดว่าสวยแล้วก็เก่ง
เหมือนกันเลยเห็นพี่ก็จะพูดว่าเก่งแล้วก็หล่อ เดี๋ยวพี่กลับบ้านเนี่ยพี่จะไปถามแม่ว่าจริงๆแม่พี่คลอดมาอีกคนแต่ไม่ได้บอกพี่หรือเปล่าวิ่งเก่งแบบนี้เรามีคติประจำใจเป็นของตัวเองไหม
เก่งให้ได้แบบพี่มง
พี่ โม้ก่อนเก่งไม่เก่งค่อยว่า